อ่าสวัสดีทุกคน วันนี้วันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะ วันนี้เราพามาสำรวจ บริเวณ สถานที่จัดงาน อ่าเชียงใหม่ Flower Festival ซึ่งงานจะเริ่มพรุ่งนี้นะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า นะ แต่อันนี้คือป้ายโฆษณา งานฤดูหนาวจะเริ่ม สามถึงสิบเจ็ด มกรานะ แต่งานแรกที่จะเริ่มวันพรุ่งนี้ก็คือ งานดอกไม้ก่อน เชียงใหม่ Flower Festival เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเขาจัดเตรียมงานไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้เรามากันตอนกลางวัน แดดร้อนเปรี้ยงครับ ไปเข้าไปดูด้านในบริเวณ สถานที่จัดงาน เชียงใหม่ Flower Festival หลังจากเข้ามาด้านใน บริเวณด้านในก็เตรียมมีโครงสร้างของเต็นท์ต่างๆนะครับ เตรียมต้อนรับ งานฤดูหนาวแล้วก็งานกาชาด ส่วนสถานที่จัดงาน ดอกไม้อยู่โน่น ต้องเข้าไปด้านในโน่น บริเวณที่จอดรถกว้างขวาง ใหญ่โตอลังการ ไปครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน เพราะเราจะมางานนู้น อยู่นู่นเลย อ่าตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในบริเวณ สวน ที่จัดงานแล้ว แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง เร่งมือขมักเขม้นในการจัดสวนดอกไม้ เขาก็เลยห้ามเข้า งดใช้สวน ตอนนี้ก็ด้านนอกก็กางเต็นท์เตรียมจัดบูธจัดร้านกันเต็มที่เลย เดี๋ยวเราจะไปแอบส่องตรงสวนที่จัดเป็นไฟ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 สวยๆอยู่ตรงโน้น ส่องได้ครับตอนนี้ แต่ว่าในสวนนี่ยังเข้าไปไม่ได้ แอบส่องได้ครับเนี่ย พนักงานกำลังจัดสวนกันอยู่ เขาห้ามเข้าเราก็มาแอบส่องกัน <laughs> อ่าดอกไม้สวยงาม ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนที่เขาจัดไฟ ตรงนั้นจะเห็นเวทีกับ การแสดงน้ำพุนะครับ ตรงบึงน้ำ อันนี้เราเก็บภาพบรรยากาศดอกไม้ด้านนอก ดูดอกไม้ด้านนอกไปก่อนนะครับ แต่ว่าด้านในโอ้โหกำลังตกแต่งไฟกันอย่างอลังการ มีน้ำตกน้ำพุอยู่ด้านหน้า ชมดอกไม้สวยๆกันไปก่อน กลางคืนน่าจะสวย ตอนปีนี้อุโมงค์ใหญ่กว่าเดิม เห็นไหมครับ อุโมงค์ อุโมงค์ไฟ งานเริ่มพรุ่งนี้นะครับ ย้ำงานเริ่ม สิบห้า ธันวา หกหก เต็มไปด้วย การประดับประดาไฟสวยงาม ฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกไม้สดนะฮะ ดอกไม้สด แต่จุดนี้ไม่รู้ว่าจะทำอะไร กำลังเร่ง ทีมงานกำลังเร่งอยู่ ก็มีเต็นท์ยักษ์ เป็นโดมยักษ์อยู่ตรงนั้น แล้วก็มีเวทีการแสดง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นของงานดอกไม้หรือว่างานกาชาดหรืองานฤดูหนาว แต่ก็จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว มองกลับไปที่สวน สวนดอกไม้ไฟ เห็นไกลๆนู่นก็เป็นบึงน้ำนะครับ เอาไว้แสดงพลุ เอ้ยไม่ใช่ น้ำพุ น้ำพุ มีการแสดงน้ำพุ น้ำพุเต้นระบำ <laughs> แสดงแสงสีเสียง แล้วก็จะมีการจุดพลุนะครับ วันหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดสามรอบ แสดงน้ำพุสามรอบ ก็เก็บภาพบรรยากาศ งานเชียงใหม่ Flower ยังไม่เริ่มนะครับ เริ่มพรุ่งนี้นะครับ สิบห้า สิบห้า ธันวานะครับ วันนี้ยังไม่เริ่ม อ่า พามาดูอีกมุมหนึ่งครับ มุมนี้เป็นของอบจ.เชียงใหม่ มุมนี้ก็สวยครับ จะมีต้นไม้ยักษ์อยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งตอนกลางคืน โอ้โห ไฟสวยมาก ต้นไม้ใหญ่ อันนี้ก็เป็นจุดที่ให้นักท่องเที่ยว ขึ้นไปถ่ายรูปมุมสูง ปีที่แล้วจะอยู่ตรงนู้น ไกลๆนู่นเลย แต่ปีนี้มาอยู่ฝั่งนี้ อ่ะจุดนี้ก็เป็นด้านหลัง ป้ายอบจ.มีโดมนะ โดมคล้ายๆอะไรเนี่ย <laughs> จุดถ่ายรูปครับ ปีนี้โอ้โหค่อนข้างยิ่งใหญ่ จุดถ่ายรูปเยอะ โดยเฉพาะนี่ฮะ ฝั่งฝั่งตรงข้ามกัน ขยายไปฝั่งตรงข้ามเลย ฝั่งตรงข้ามนี้ก็เป็นสวนดอกไม้สดเลย เป็นทุ่งดอกไม้ ส่วนจุดนี้ก็เมื่อก่อนเป็นคล้ายๆกองขยะเลย เป็นป่า ตอนนี้ก็โล่งแล้วครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูตุ๊กตาฝั่งนู้นกัน นี่ครับ จุดนี้ก็มีรูปตุ๊กตาชนเผ่า จะกระจายอยู่ตามจุดต่างๆ ของสวนดอกไม้นะ ตรงนู้นก็มี นี่เป็นโซนใหม่นะ ปีที่แล้วไม่มี ปีที่แล้วมีแต่ฝั่งโน้น ปีนี้ขยายมาฝั่งนี้เลยนี่ก็เป็นบริเวณทางเข้านะ แต่ว่ายังไม่เปิดให้เข้าชมเนื่องจากเจ้าหน้าที่กำลังจัดสวนอยู่ ผู้หลักผู้ใหญ่กำลังมากันอยู่นะครับ ดูกันคร่าวๆไปก่อน เก็บภาพด้านนอกไปก่อน ด้านในยังเข้าไม่ได้ ก็จะสวยๆประมาณนี้เลย ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นงานฤดูหนาวหรือ หรืองาน อ่าอะไรนะ งานกาชาดมั้ง ส่วนตรงนี้ก็เป็นเต็นท์ของมนต์เสน่ห์สินค้าโอท็อป ยิ่งใหญ่อลังการ สวยงามครับโซนนี้ อันนี้ก็คือประตูทางเข้าใหญ่นะครับ มนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังปิดอยู่นะครับ ยังไม่เปิดให้บริการ มองไปทางนู้นก็เจ้าหน้าที่กำลังทำงานกันอยู่ ทางนี้ก็มีร้านค้า มาเปิดร้านเปิดบูธกันเต็มไปหมด มีค่ายมือถือมา จอดปล่อยสัญญาณเรียบร้อย ปีที่แล้วนี่คนเยอะมาก นี่ก็อะไรฮะ นวลเบเกอรี่ ตรงนั้นก็เป็นต้นไม้ มีผลิตภัณฑ์ สินค้ามาวางจำหน่ายกันแล้ว ก็เก็บภาพบรรยากาศ งานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะเริ่มวันพรุ่งนี้นะครับ สิบห้า ธันวา ย้ำเริ่มวันพรุ่งนี้นะครับ สิบห้า ธันวา วันนี้มาเก็บภาพบรรยากาศการเตรียมงานมาให้ชมกัน แล้วเดี๋ยววันงานจะมาเก็บภาพอีกที